ปังมาก พูดถึงคอนเสิร์ตล่าสุดขอแสดงความยินดีกับเต้าลิสเมื่อน้องลิซ่าที่คอนเสิร์ตไต้หวันเกาสงวันที่หนึ่งและก็วันที่สองกลายเป็นสมาชิก BLACKPINK ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดทวิตมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านครั้งนะคะ oh my god ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ยังเป็นสมาชิกที่ถูกค้นหามากที่สุดในโลกสมาชิกเพียงคนเดียวที่เป็นกระแสทั่วโลกสมาชิกเพียงคนเดียวที่มีแท็กเกิน หก ล้านครั้งใน TikTok นะคะซึ่งรวม สิบสี่ ล้านครั้งค่ะสำหรับ TikTok อิทธิพลของน้องลิซ่าไม่มีใครเทียบได้จริงๆ ต่อมาค่ะยังมีการรายงานที่ YG ออกมาประกาศบอกว่า BLACKPINK จะเริ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ในสัปดาห์นี้เพื่อแสดงผลลัพธ์ที่ดีที่สุดทั้งสมาชิกและก็ทีมงานจะพยายามอย่างเต็มที่จนถึงกำหนดการที่เหลือ YG กล่าวว่าอยากจะแสดงความขอบคุณต่อแฟนๆทุกคนที่รอคอยการ comeback ของ BLACKPINK อัลบั้มนี้ค่ะจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายในการปรับปรุงความสมบูรณ์แบบทางดนตรีทันทีที่พร้อมจะแจ้งข่าวดีให้คุณทราบผ่านการโปรโมทอย่างเป็นทางการ เอ๊ะถ้าหากว่าแบบนั้นเนี่ยคอนเสิร์ตของสาวๆ BLACKPINK จะมีที่ไทยคือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใช่ไหมคะ แปลว่าตั้งแต่ ยี่สิบ ไปต้นไปเนี่ยที่มีข่าวว่าน้องลิซ่าอาจจะกลับมาที่ไทยเลยหรือเปล่า ก็คงจะไม่นะสิคะก็แปลว่าเต้าลิสอาจจะมาที่เกาหลีหรือเปล่าเพื่อนๆถ้าหากว่าจะถ่ายทำกันในสัปดาห์นี้นะคะอ่ะอันนี้เป็นสารล่าสุดเดอเม่จาก YG ค่ะ ต่อมาค่ะล่าสุดมีการรายงานกับอันดับชื่อเสียงของแบรนด์นะคะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปรายบุคคลปรากฏว่าของน้องลิซ่าเดือนตุลาคมได้อยู่ในอันดับที่สี่นั่นเองนะคะโดยบวกขึ้นมา สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ คะแนนค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะอย่างกรกฎาคมน้องลิซ่าได้อันดับที่ห้าสิงหาคมน้องลิซ่าได้อันดับที่หกกันยายนได้อันดับที่ห้าค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะตุลาคมคือบวกมาอันดับที่สี่ค่ะและล่าสุดค่ะสำหรับคอนเสิร์ต Day สองนะคะพี่แนนนิสของเราสไตลิสต์ก็ได้มาลงแล้วค่ะปรากฏว่าวันนี้นะคะน้องลิซ่าใส่ชุดของแบรนด์ สี่ศูนย์สี่ Studio แล้วก็รองเท้าก็ custom จากแบรนด์
Empty behavior.
เป็นแบรนด์เดิมค่ะที่ custom วันแรก Day วันเกาสงซึ่งพี่แนนิสก็เป็นการแชร์โพสต์ออกมาค่ะเพราะว่าทางแบรนด์นะก็มีการลงโพสต์ของน้องลิซ่านะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าเป็นสีอะไรค่ะเพื่อนๆบางคนก็มองว่าเป็นสีส้มบางคนก็มองว่าเป็นสีทองอะประมาณนี้แล้วกันนะคะฝีมือสไตลิสต์โดยพี่แนนิสของเราเองเลิศมากๆชุด custom พี่แนนิสก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะจ๊ะล่าสุด Fancy Club นะคะซึ่งสไตลิสต์โดยพี่แนนิสนั่นเองได้มีการมาลงรูปภาพก็คือเป็นแบบโครงร่างนะคะที่ออกแบบให้กับน้องลิซ่านั่นเองเรียกได้ว่าไม้แขวนดีมากก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะใส่ออกมาก็สวยมากๆค่ะซึ่งก็ได้ทราบมานอกจากว่าชุดของน้องลิซ่าจะมีการ custom แล้วบูทของน้องลิซ่าก็มีการ custom อีกนะเออบูทเนี่ยค่ะออกมาจากแบรนด์
Empty behavior.
ดีงามมากนะจ๊ะเจ้าแม่ custom ขั้นสุดพี่แนนิสของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะคะฝีมือก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆต่อมาค่ะขออนุญาตแนบไปในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะได้ยินมาค่ะว่าคุณเควินพาร์เกอร์นะคะจากวง Tame Impala บอกว่าอยากร่วมงานกับน้องลิซ่านั่นเองนะได้บอกกับเจโล บอกว่าอยากร่วมงานกับน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งพี่เขาเคยเจอน้องลิซ่าตอนที่เอ่องานเซรีนนั่นเองนะ ตอนที่น้องลิซ่าอยู่กับเซรีนค่ะ อย่างไรก็ขอให้ได้ร่วมงานกันนะคะ แอบหวังเลยจ้า ซึ่งตอนนี้นะคะ BLACKPINK คือเดินทางกลับมาเกาหลีสามคนใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องลิซ่ายังไม่ได้กลับมา แปลว่าน้องลิซ่ายังไม่ได้กลับไทยนะสิคะ ถ้าหากว่าจะถ่าย เอ็ม วี นะช่วงนี้ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวมานะคะว่าพี่เฟรดปรากฏตัวมาดูงานนะคะ อยู่ที่สาขาหลุยส์วิตตองเกาสงวาซานแม่แม่ตรวจสาขาทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะรอติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ไหนอย่างไร แต่ว่าก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะเต้าลิสรอติดตามความปังเสมอจ้า